ถึงแล้วถึงแล้ว
คนเริ่มตื่นจากความหลับไหล จากที่เราเดินทางกันมาประมาณระยะเวลาประมาณ 5 ชั่วโมง ตอนนี้เราอยู่ที่ Beijing International Airport สนามบิน นานาชาติของมหานครปักกิ่ง ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะลงไปผ่านกระบวนการศุลกากรตรวจคนเข้าเมืองครับ ครับขณะนี้เราเดินออกมาจากเครื่องบินนะครับเสร็จแล้วตอนนี้อากาศหนาวมากข้างนอก ตอนนี้เราอยู่บริเวณทางเดินที่จะเข้าไปสู่ ผ่านกระบวนการทางตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
หลายใบอะ
ครับตอนนี้ผม และคณะยืนอยู่ภายในบริเวณ อาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ ของท่าอากาศยานนานาชาติปักกิ่งนะครับ ตอนนี้ได้ผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นล่างนะครับ เพื่อที่จะขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อต่อออกไปในสู่ของมหานครปักกิ่งต่อไปนะครับเชิญเลยครับ
แม่ไปปั้นหน้าใหม่ที่ยันฮีกันดีกว่า
สนามบินนานาชาติปักกิ่ง beijing โอ้ยน้องหวาน ลืมไป มาใกล้ไอ้หน่อย ขนาดปลายังเป็นห่วงอ่ะ ปลายังเป็นห่วง
ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปักกิ่ง มาเที่ยว มาดูงานนะมาดูงานนะครับที่ปักกิ่งแล้วก็ ทัศนศึกษาเที่ยวในปักกิ่งด้วยนะครับก็ รายการนะก็รายการทัวร์ทั่วไปนะในปักกิ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยรายการของเรานะครับมีเมืองต้องห้ามจัตุรัสเทียนเหมือนมีหอเทียนฐานมีวังฤดูร้อน มีกำมังจีนมีพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง แล้วก็ underwater หลายๆที่นะครับกระจายนะฮะตามเมืองและนอกเมืองด้วยนะครับ12 องศาวันนี้คิดว่าคงไม่ ต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับประมาณ
ครับตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณหน้าภัตตาคารซึ่งเป็นร้านอาหารร้านแรกที่เรามารับประทานอาหารจากหลังจากที่เราเดินทางจากกรุงเทพมหานครลงมาถึงยังบริเวณมหานครปักกิ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารร้านแรกที่เราได้รับประทานอาหารเช้ากันขณะนี้เวลา 8 นาฬิกาเกือบ 9 นาฬิกาแล้วครับ ส่วนด้านซ้ายมือและขวามือของเราจะเป็นบรรยากาศของมหานครปักกิ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ชมบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผู้คนของมหานครปักกิ่งจะเดินทางไปทำงานกันนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ
ยิ้มครับยิ้มยิ้มครับยิ้มยิ้ม
มันภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหววะเนี่ย
เคลื่อนไหว
พูดถึงไก่สิพี่ก็คิดถึงแฟน
เฮ้ยทำอาหารมาความร้อนของเลย
就是紧张点，4、5点钟得到机场是吧？
5点半、6点钟到机场。
6点钟对不对？那没问题。
7:40。
那没问题。
ป่าเดิน
รอก่อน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 ซูมอยู่
เฮ้
โกบุเรน้องวัวเจงกิสข่าน
โดยมีเนื้อที่ก่อสร้างนะครับ100 ไร่ 9,999 ห้อง ใหญ่มากใหญ่สุดทั่วโลกเลยครับใหญ่สุดนะครับ มีทั้งราชวงศ์หมิงและก็ราชวงศ์เมงจูนะสองราชวงศ์ ที่ประทับอยู่ในวังนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวังสุดท้ายนะในเมืองจีนนะครับที่ยังไม่เหลืออยู่นะวังเดียวนะครับ ข้างในมีหลายเส้นทางนะฮะเริ่มตามเส้นทางโครงการนะครับ มีเยอะด้วยนะ เขาจะผ่าน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ มาจะตรวจเฮียเหมือน ไปเข้าประตูข้างๆนะทั้งสองข้างนะครับทางเข้าออกเจ้าหน้าที่นะครับ ประตูตรงกลางนะฮะทำมาห้องรถอย่างเดียว คนอื่นห้ามใช้นะครับ คนละทางแล้วเจ้าหน้าที่ยืนเป็นแถวอยู่ข้างล่างนะครับยืนด้วย แต่ก็ใหญ่สุดในวัง
ตรงจุดนี้นี่ถือว่าหนาวได้ใจครับ
无锡、常州的朋友，这边集合喽。
好，
ไม่เข้ากัน
เริ่มหิวมากแล้วครับ ผมหิวมากง่วงด้วยครับหลับว่าจะกินข้าวแล้วจะหลับแล้วครับ
我们柠檬ครับตาเจดีย์คู่